อย่างเมื่อวานเรานั่งประชุม
ครับ
คณะผู้บริหารพรรคนะครับ มีคุณอิงแพทองธารแคนดิเดตก็เข้าร่วมประชุมด้วย แล้วถกกันนี่เรื่องเครียดมากเรื่องนี้นะครับ ก็โดยสรุปแล้วก็มีพยายามมีทางออกหนึ่งแสดงเจตจำนงให้มุ่งมั่นให้ชัดเจนว่า เราเองไม่มีดีลลับในส่วนของพรรคนะ
ครับ
ส่วนใครจะไปปล่อยข่าวอย่างไรจะสร้างตัวละครขึ้นมาอย่างไรนั้นเรื่องนั้นเรื่องเขา
ครับ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กรณีที่นายสมชายแสวงการสวโพสต์รูปภาพนายชวนหลีกภัยอดีตประธานสภาผ่านเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่าท่านประธานที่เคารพต้นแบบประธานรัฐสภาที่ดีประมุขหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยเลือกให้ดีหาใช่แค่ใครก็เป็นได้ งานการเมืองอย่าทำเล่นเด็กขายของว่าเป็นความเห็นของสวท่านหนึ่งตนขอไม่มีความเห็นซึ่งวันนี้คณะเจรจาได้ข้อสรุปที่ดีมากคือการเจรจาตำแหน่งประธานสภาต้องไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดฉะนั้นการพูดถึงตำแหน่งประธานสภาเราต้องตัดว่าเป็นโควต้าของพรรคใดออกไปเราต้องจับมือกันเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นความเห็นร่วมกันของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยสำคัญที่สุดคือตำแหน่งประธานสภาต้องสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยได้มีการวางตัวใครไว้แล้วหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ายังไม่มีเพียงแต่เสนอในหลักการส่วนตัวบุคคลนั้นยังไม่มีการพูดถึงและเป็นเรื่องภายในซึ่งในมุมที่เราพูดคุยกันนั้นต้องเหมาะสมและสามารถคุยกันได้สำหรับทุกฝ่ายไม่ใช่แค่เฉพาะพรรคเท่านั้นส่วนความชัดเจนเรื่องประธานสภาจะทันกรอบการประชุมเพื่อเลือกประธานสภาหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าต้องทันครับช้าที่สุดคือวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศรับรองสสจะไม่ถึงนาทีสุดท้ายเราจะพูดคุยกันไปเรื่อยๆเพื่อสร้างความมั่นใจอะไรที่สามารถเป็นความเห็นร่วมกันได้เราจะมาแถลงให้กับประชาชนทราบไทยนิวเอเชียรายงาน
เรา
ครับ
เราเลยเอาตรงนี้เป็นประเด็น
ครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยตำแหน่งประธานสภาต้องสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาล ต้องไม่เป็นปัญหาอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลของของ พรรคเรา
ครับ
นะครับในพรรคประชาธิปไตย
ครับ อย่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเลือกแคนดิเดตหรือมองมองใครไว้บ้างหรือยังครับที่จะขึ้นมาชิงตำแหน่งประธานสภาตรงนี้
ไม่มีอ๋อยังไม่มีครับยังไม่พูดไปครับ
อืม
เพียงแต่เสนอในหลักการเท่านั้นเสนอหลักการ เพราะฉะนั้นตัวบุคคลเรายังไม่พูดนะครับ
ครับ
ตัวบุคคลเป็นเรื่องภายใน
อืม
นะครับเราหลักการมาคุยกันนะครับใน ในมุมที่เราคุยกันได้ว่าเหมาะสมที่สุดดีที่สุดสำหรับ ทุกฝ่าย
ครับ
ต้องทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่ดีเพราะเพื่อไทยดีเพราะก้าวไกลไม่ใช่นะครับ ดีภาพในนามของรัฐบาลดีในภาพของฝ่ายนิติบัญญัติด้วย ซึ่งเป็นประธานรัฐสภาด้วยนะครับทุกฝ่าย ให้ความเห็นชอบยอมรับตรงนี้มันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด
คุณหมอคะถ้าตอนนี้ความชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับประธานสภาอาจจะยังไม่ชัดมันจะทันกรอบการประชุมสภาไหมคะ
ต้องทัน ต้องทันครับ ต้องทัน ช้าที่สุดเนี่ยวันที่กกตประกาศรับรองสส ก็มีความชัดเจนแล้ว
ก็คือจะ อาจจะใช้เวลาจนถึงนาทีสุดท้ายเลยไหมคะ
ไม่ครับ เราจะมีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆเพื่อสร้างความมั่นใจอะไรที่มัน สามารถที่จะเห็นร่วมกันก่อนหน้านั้นเราก็จะมาแถลงให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับ
เรามี